จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์นะคะก็ได้รักษา ด้วยการผ่าตัดไปก่อนเลยก็ได้ตัดไปเรียบร้อยแล้วตัดทิ้งไปแล้วแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าตัดทีเดียวแล้วมันออกไปทั้งหมดคือที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวเนี่ยพยายามจะรักษาด้วยการไม่ทำลายร่างกายใดๆเลยคุณหมอก็เลยบอกว่ามันมีวิธีรักษาของนุกเนี่ยจะเรียกว่า NK นะคะ NK cell พอเราได้รับการบำบัดก็ทำให้เซลล์เราแข็งแรงการขยายตัวของมะเร็งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดน้อยลงมากๆ
สวัสดีค่ะ นุกนะคะ วันนี้นุกก็มางานพิชิตโรคมะเร็งนะคะ กับโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวนะคะ ซึ่งนุกก็เพิ่งกลับมาจากประเทศจีน กลับมาจากการรักษาด้วยการให้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ จากประเทศจีนแล้ววันนี้ก็มาร่วมงานด้วยนะคะ วันนี้งานค่อนข้างครึกครื้นมาก ๆ เลยถ้ามี ผู้ใหญ่แล้วก็คนที่สนใจหลายท่านเนี่ยเข้ามาร่วมรับฟังตอนนี้กำลังเริ่มเข้ามากันแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆงานนะคะ นี่ก็เริ่มมีคนมานั่งบ้างแล้วนะคะ
และอีกหนึ่งเทคโนโลยีการรักษา พร้อมช่วยอำนวยความสะดวกในการเข้ารับการ
สวัสดีครับวันนี้นะครับมีการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งนะครับโก้ไปกับคุณนุกมา2ครั้งแล้วที่กวางโจวนะครับคือตอนนี้ถ้าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งแล้วแต่ก็มาทำเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงคนในครอบครัวด้วยยังไงเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขามีการคุยเรื่องอะไรตามไปเลย
ค่ะ พี่นุกอยู่บนเวทีแล้วนะคะ
พี่นุกอยู่บนเวทีเหรอ
ใช่
จ้ะ
อ่ะท่านสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลเราเลยนะคะเพิ่งไปมารอบนี้ไปทำอะไรมาคะพี่นุ๊กเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
รอบนี้ก็ไปรักษาโดยการ ให้ภูมิคุ้มกันบำบัด
อ่าค่ะ
นะคะ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะได้เจอกับโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวเนี่ยนะคะก็ได้รักษา ด้วยการผ่าตัดไปก่อนเลยเสียดายเนาะ
นั่นแหละสิ
น่าจะกลับไปเป็นใหม่
โอ้ยไม่ได้
งั้นเราจะไม่ได้ต้องผ่าตัดแล้วเนี่ย
จะดีเหรอคะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็ได้ตัดไปเรียบร้อยแล้วตัดทิ้งไปแล้วแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าการตัดมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตัดทีเดียวแล้วมันออกไปทั้งหมด
ค่ะ ใช่
บางทีคุณหมออาจจะเจอแล้วกวาดเอาออกเนี่ยไม่ครบมันอาจจะหลงเหลือเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะซึ่งตัวนุ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นเศษเล็กๆน้อยๆอยู่ประมาณ3จุดนะคะแต่ก็ต้องตรวจเลือดแล้วก็ต้องทานยาเป็นประจำนะคะทีนี้พอมารู้จักกับโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวนะคะก็ได้เข้ามาปรึกษา
อืม ใช่ ค่ะ
แล้วก็ได้รู้ว่าโอเคไปตรวจรอบหนึ่งครั้งแรกที่ไปก็คือเช็คใหม่เลยนะคะว่ามะเร็งที่ยังเหลืออยู่3จุดตรงนี้เล็กๆเนี่ยนะคะมันยัง active อยู่ไหม ซึ่งปรากฏว่ามันก็เรียกว่าเจือจางและการ active เนี่ยน้อย
น้อย
น้อยน้อยถึงขั้นที่ว่ายังไม่ต้องผ่าก็ได้ใจเย็นๆแต่ก็จะต้องเช็คตลอดเวลาทุกๆ6 เดือนนะคะแต่ระหว่างเนี้ยระหว่างที่คุณหมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่ายังไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะไม่คุ้มไม่คุ้มคือมะเร็งมันยังดูจะไม่ค่อยลุกลามการที่เราจะผ่าเข้าไปหรือแม้แต่ฝังแร่เข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการทำร้ายร่างกายอย่างหนึ่ง คือที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวเนี่ยพยายามจะรักษาด้วยการไม่ทำร้ายร่างกายใดๆเลย ไม่ว่าจะผ่าให้แผลใหญ่หรือว่าทะลุทะลวงอะไรก็แล้วแต่พยายามจะทำให้มันเล็กเป็นการผ่าตัดที่เล็กและทำลายร่างกายน้อยที่สุด คุณหมอก็เลยบอกว่ามันมีวิธีรักษาของนุกเนี่ยจะเรียกว่า NK นะคะ
ใช่
NK cell ก็คือเป็นการบำบัดด้วยการรักษาที่ภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะคือการที่เราจะเป็นมะเร็งก็คือเซลล์เนื้อเยื่อของเรามันอ่อนแอพอมันอ่อนแอมันก็กลายพันธุ์นะคะเนื้อรอบๆมะเร็งพอมันกลายพันธุ์ก็เท่ากับมะเร็งมันขยายทีนี้พอเราได้รับการบำบัดแบบภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะก็ทำให้เซลล์เราแข็งแรงการขยายตัวของมะเร็งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดน้อยลงมากๆอันนี้เพิ่งให้มาได้2 วัน
เป็นยังไงคะหลังจากให้
อาการจะมึนๆนิดนึง
เออ
แต่ไปดีมากไปกับเพื่อนดีค่ะคุณโก้ธีรศักดิ์ไปดูแล
ค่ะค่ะ
คุณแหม่มวิชุดาไปดูแลเพื่อนดูแลอย่างดีเพื่อนบอกว่าเขาเนี่ยจะให้ NK cell ปุ๊บเนี่ยเขาจะให้พักฟื้น observe อาการ1 ชั่วโมง เพื่อนก็เดินมากระซิบว่า ถ้าไม่ไหวให้บอกไหว เพราะเราจะไปเดินช้อปปิ้งกัน ถ้าเขาถามว่าเป็นไรไหมมึนๆอะไรไม่บอก I'm fine I'm fine แต่จริงๆก็คือพอให้ไปแล้วจริงๆก็จะรู้สึกเหมือนคน ง่วงๆนิดๆนะคะติดแบบขี้เกียจนะคะออกแนวขี้เกียจแต่พอเห็นการช้อปปิ้งก็หายขี้เกียจเลย
ก็หายเลย
ค่ะแต่ว่าอย่างกลับมาเนี่ยค่ะก็จะเหมือนเราหลับเยอะขึ้น นอนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ตื่นระหว่างคืนนะคะก็คือหลับลึกไปเลย
ค่ะ ก็คือการนอนหลับดีขึ้นใช่ไหมหลับสนิททั้งคืน
ค่ะ แต่ก็จะมีความเหนื่อยๆง่วงๆนิดนึงแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นในช่วงแรกๆในช่วง
อ่า
1-2 อาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะมีความง่วงๆนะคะพอหลังจากนี้อาทิตย์ที่3เนี่ย
ค่ะ
เซลล์จะเริ่ม
เริ่มฟื้น
ให้การกำเนิดใหม่
ให้การกำเนิด
นะคะเริ่มฟื้นตัวในเซลล์ต่างๆอันนี้ก็ต้องรอดูในสัปดาห์ที่3แต่ด้วยความที่เรารู้สึกมั่นใจ ในโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวเพราะว่าที่รู้ไปเนี่ยไม่ได้ไปรับการรักษาเดียวได้ไปเที่ยวชมโรงพยาบาลในทุกส่วนได้ไปเจอคุณหมอหลายๆท่านซึ่งต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ไปเห็นมากับตานะคะก็คือ ความสมัยใหม่ ในการรักษา ทุกๆระบบ คือต้องบอกว่าที่สแตมฟอร์ดกว่างโจวเนี่ยนะคะ มีวิธีการรักษามะเร็งถึง 8 ชนิดนะคะ และแต่ละ 8 ชนิดไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดด้วยมีดหรืออะไร ก็แยกย่อยมี detail ว่ามีดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปอีกเป็น10 10อย่าง แต่ทุกอย่างที่เป็นเรื่องของนวัตกรรมสมัยใหม่เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสแตมฟอร์ดกว่างโจวหมดเลย และ ที่เหนือกว่านั้นคือบางที่เนี่ยต้องบอกว่าการรักษาบางอย่างที่ไทยมีไหมมีนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยต้องไปที่จีนเพราะว่าที่ไทยไม่มีบางอย่างที่ไทยมี แต่ความแตกต่างคือที่จีนน่ะเขามีมาพักใหญ่แล้ว แล้วเขาได้รักษาคนเนี่ยเป็นร้อยเป็นพัน แค่เจาะเลือดอ่ะ
อืม
โอ้โหคือความเชี่ยวชาญมันแบบมันเห็นชัดเลยเจาะเลือดก็คืออ่ะหันไปคุยกับเพื่อนหันมาเอาเสร็จแล้วดึงเลือดไปเสร็จแล้วอะค่ะ
อืม
หรือฉีดยาแก้แพ้อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกเจ็บหน่อยนะคะ ยังไม่ทันจะรู้สึกว่าเจ็บอ่ะดึงเข็มออกไปแล้ว
อืม
คือทุกอย่างมันรวดเร็วมันสมัยใหม่จริงๆแล้วความเชี่ยวชาญในบุคลากรของที่นั่นนะคะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็เราได้สัมผัสกับผู้ป่วย ที่ทำการรักษาแล้วหายแล้ว ไม่ใช่แค่พี่ประสิทธิ์ยังมีอีกหลายๆท่านนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ไปรักษาโรคกับเราที่นู่นวันนี้ก็เลยดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนร่วมเหมือนกับพี่ประสิทธิ์ที่ได้มาพูดคุยบอกต่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าโรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจวเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยก็ยินดีอยากจะแนะนำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จจากการสัมมนาแล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้ป่วยอยู่นะคะก็สามารถที่จะเอา ผลตรวจที่ตัวเองตรวจจากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะคะมาให้คุณหมอใต้อ่านนะคะแล้วก็จะมีล่ามแปลให้
ช่วงแห่งการ รอการสัมภาษณ์นะคะ ก็คือเขาก็จะมีบุฟเฟ่ต์ให้กินฟรีค่ะ คนอื่นเขามีจานเดียว เรามีสองจาน
ดีค่ะ
Yeah. This is my sister. For the father last time that we met on October, right? That you to see the like
啊，有一张，有一张，那这个。
สบายใจขึ้นเยอะ เพราะว่าสิ่งที่เราสงสัยเราก็ถามเลยอะว่ามันเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไงจะทำร้อนจะทำเย็นจะต้องใส่วิตามินไหมจะอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีบางจุดที่เราถามเขาก็บอกว่า วิตกมากไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเนาะคนไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับก็ถามเกี่ยวกับเรื่องแบบคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวตัวเราก็ทุกอย่างหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีโอกาสอะสมมติเราก็สามารถทำในเรื่องของ NK cell ในการบำรุงตัวเองได้เป็นต้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องให้ ผู้ใหญ่อะไป ตรวจที่นั่นอีกทีหนึ่งใครที่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็เลือกวิธีการดูแลตัวเองที่แบบถูกต้องด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะ